แล้วเนาะ มันจะมีชั้นของเขาอะ ชั้นนอกชั้นใน อันนี้ไข่แดง นะ ไข่แดงมันจะไม่เป็นแบบนี้ นึกออกไหมคะ เห็นไหมคะ เผาจนเปลือกไหม้จนอะไรแล้วเนี่ย มันเป็นแบบนี้เนี่ยคือไข่ที่แบบ โอ้ย มันจะพูดยังไง บันทึกเทปยาวก็ลงไม่ได้ YouTube เนี่ย เนี่ยไข่ ไข่ปลอมนะคะ มันจะเป็นชั้นของมัน โอเค หนูเคยทำไปนานแล้วล่ะ มันเป็นชั้นๆ ใครมีคลิปเก่าหนูที่โดนลบไปอ่ะ ก็จะรู้ โอ้โห แต่ว่ากลิ่นไข่ก็เหมือนนะ แต่มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันทำจากอะไรอ่ะ ไข่ก็ไข่นะ โอเค ดูสิ โอ้ อันนี้แข็งแล้ว แข็งมากด้วย อืม อันนี้มีกลิ่นไข่นะ มีกลิ่นไข่ อันนี้มีกลิ่นไข่ยอมรับเลย แต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าทำไมมันเป็นกลิ่นแบบตุ่นๆ คือบางที่เขาจะมีไข่จริงไข่ปลอม แล้วเขาก็จะแบบใส่กลิ่นเข้าไป อันนี้ก็มีกลิ่นไข่ น่าจะเป็นใบเนี้ยใบจริง ไข่ใบจริงหรือเปล่า เดี๋ยวขอชิมกันแล้วกันยอมลงทุน เดี๋ยวลองกินกันนะ ไข่แดง อืม โอเค โอเค อันนี้ไข่จริง ได้แล้วหนึ่งใบ อืม เอาเนื้อไข่จริง ที่หนูกล้ากินนะ เพราะมันเป็นไข่จริง ที่เหลือตัวใครตัวมันเถอะ อย่างนี้หนูก็ไม่กล้าชิมนะ หนูจะลอง เดี๋ยวอะ แหวะ ต้องการดูทั้งหมดไหมอะ